สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันตื่นเต้นมาก เพราะเพิ่งได้รับ iPhone 17 Pro ใหม่ล่าสุด ถ้าคุณกำลังเปิดใช้งาน iPhone เป็นครั้งแรก หรือมองหาคำแนะนำในการตั้งค่า iOS 26 โดยไม่พลาดอะไร คุณมาถูกที่แล้ว ในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงวิธีการตั้งค่า และเปิดใช้งาน iPhone 17 ใหม่ของคุณอย่างถูกต้อง และให้คำแนะนำในการถ่ายโอนข้อมูล ฉันจะพูดถึงฟีเจอร์สำคัญที่ถูกนำเสนอด้วย ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลย ถ้าโทรศัพท์ของคุณปิดอยู่ให้กดปุ่มเปิดเครื่องจนกว่าคุณจะเห็นโลโก้ Apple จากนั้นคุณจะพบกับหน้าจอเริ่มต้น iOS 26 ใหม่ เลื่อนขึ้นเพื่อเปิดมัน ในหน้านี้คุณสามารถเลือกภาษาและภูมิภาคของคุณ คุณยังสามารถดูส่วนความปลอดภัย และการจัดการใหม่ที่นี่เพื่อหาข้อมูลความปลอดภัย และการจัดการที่สำคัญสำหรับอุปกรณ์ของคุณ หลังจากเลือกภูมิภาคแล้ว คุณสามารถเลือกการแสดงผล ตัวเลือกข้อความขนาดใหญ่จะช่วยคนที่ต้องการและมันก็ดูดีด้วย ถ้า iPhone เก่าของคุณอยู่ใกล้จะมีตัวเลือกตั้งค่า iPhone ใหม่ขึ้นโดยอัตโนมัติ นี่ทำให้การถ่ายโอนข้อมูลของคุณง่ายมาก ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่ให้ไปต่อเลย ถัดไปคุณจะไปถึงการตั้งค่าข้อความ หมายเลขของคุณสามารถใช้ iMessage ถ้ายังไม่ได้เปิดใช้งานโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเคยใช้ Android ตอนนี้ถึงเวลาที่จะใส่ซิมการ์ดของคุณ ใช้ eSIM ให้คลิกต่อไป และล็อกอินบัญชี eSIM ของคุณ เชื่อมต่อ Wi-Fi หลังจากนั้น ขั้นตอนนี้สำคัญสำหรับการเปิดใช้งาน iPhone ของคุณ และอาจใช้เวลาสักครู่ หลังจากนั้นคุณอาจจะเห็นข้อความแจ้งเตือนว่ามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ การอัปเดตนี้แก้ไขปัญหากล้องใน iPhone 17 ควรทำการอัปเดต คุณสามารถเลือกอัปเดตได้ทันที หรือทีหลังในตั้งค่า จากนั้นคุณจะเห็นหน้าจอข้อมูล และความเป็นส่วนตัวไม่มีอะไรมากที่นี่ คุณยังสามารถเลือกตั้งค่าสำหรับเด็กหรือสำหรับตัวคุณเอง การตั้งค่าการควบคุมผู้ปกครอง และฟีเจอร์ความปลอดภัยสำหรับ iPhone ถัดไปคุณจะถูกขอให้ตั้งค่า Face ID และรหัสผ่าน รหัสผ่าน iPhone สามารถตั้งค่าได้หลายตัวเลือก และคุณสามารถเลือกตัวเลือกที่คุณต้องการ ตอนนี้เราจะข้ามขั้นตอนนี้ไป หน้าถ่ายโอนข้อมูลถัดไป คุณสามารถถ่ายโอนข้อมูลจาก iPhone ผ่าน iCloud การถ่ายโอนใกล้เคียงหรือจากโทรศัพท์อื่น หากคุณเลือกถ่ายโอนจาก iPhone เครื่องอื่น มันจะพาคุณกลับไปที่หน้าการเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว และคุณจะต้องทำตามขั้นตอนการตั้งค่าอีกครั้ง ดังนั้นโปรดจำไว้ คุณสามารถกู้คืนข้อมูลจาก iTunes หรือ Finder ผ่านคอมพิวเตอร์ของคุณได้ สำหรับผู้ใช้ Android มีแอป Move to iOS เพียงสแกนรหัส QR และดาวน์โหลดแอปบนโทรศัพท์ Android ของคุณ วิธีการถ่ายโอนทั้งหมดนั้นง่าย พร้อมคำแนะนำที่ชัดเจน หากคุณต้องการถ่ายโอนข้อมูลเก่าให้ทำตอนนี้ หลังจากการเปิดใช้งาน การถ่ายโอนต้องการรีเซ็ตโรงงาน เพื่อหลีกเลี่ยงการรีเซ็ตในอนาคตคุณสามารถใช้ iCareFone เพื่อจัดการและถ่ายโอนข้อมูลไปยัง iPhone 17 ขณะเก็บเนื้อหาใหม่ไว้ได้ ตอนนี้ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Apple ID ของคุณโดยการกรอก ID และรหัสผ่าน ใช้ตัวเลือกการถ่ายโอนใกล้เคียง หากคุณต้องการสร้าง Apple ID ใหม่ แนะนำให้ทำหลังจากการตั้งค่าเพราะอาจใช้เวลานานที่นี่ แต่ที่ตกลงหากคุณยอมรับเงื่อนไข คุณจะถูกถามว่าต้องการอัปเดตอัตโนมัติหรือไม่ ฉันไม่ชอบตื่นขึ้นมาแล้วพบกับระบบที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นฉันจึงเลือกไม่แต่ขึ้นอยู่กับคุณ จากนั้นคุณจะไปที่บริการระบุตำแหน่ง เวลาใช้งาน การวิเคราะห์ ตัวเลือก และการตั้งค่าลักษณะเช่นโหมดสว่างหรือมืด ส่วนตัวแล้วฉันชอบโหมดมืดมากๆ ตอนนี้คุณสามารถเลือกปรับซูมให้ชัดเจน การเปิดรับแสง และอื่นๆเพิ่มเติมด้วยปุ่มควบคุมกล้อง ฉันเคยชินกับสิ่งนี้บน iPhone 16 ของฉัน ดังนั้นฉันจึงเปิดใช้งานที่นี่ แต่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ปรับแต่งปุ่มการทำงานได้ที่นี่ หากคุณตั้งค่ากล้องคุณสามารถเลือกประเภทสื่อที่ต้องการเข้าถึง โอเคที่นี่ฉันจะเร่งความเร็วขึ้นเล็กน้อย โปรดใส่ใจกับคำแนะนำ SOS ฉุกเฉิน เพื่อให้คุณรู้วิธีโทรฉุกเฉินหากจำเป็น และนั่นและ iPhone 17 ของคุณถูกเปิดใช้งานอย่างสมบูรณ์ และพร้อมใช้งาน เพียงแค่เพลิดเพลินกับโทรศัพท์ใหม่ของคุณ และอินเทอร์เฟซกระจกเหลวใหม่ Apple ได้ทำการเปลี่ยนแปลงใน iOS 26 หลายอย่าง ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ลองเช็คเองดูนะ นี่คือวิธีการตั้งค่าเปิดใช้งาน และถ่ายโอนข้อมูลไปยัง iPhone 17 เครื่องใหม่ของคุณ หากคุณพบปัญหาในกระบวนการแจ้งให้ฉันทราบได้ในความคิดเห็น อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกขอบคุณที่รับชม และสนุกกับโทรศัพท์ใหม่